จ้ามื้อนี้ก็สิเป็นคืนแรกเนาะค่ะเนาะ <laughs> สิเข้ามานอนบ้านของเรา บ้านของเราที่โคกศรีที่นี่ค่ะ
Good night ครับ I turn on the aircon.
จ้าเปิดแอร์ให้คนน้อยค่ะป๊ากำลังเปิดแอร์ให้คนน้อยค่ะ
It's work.
<laughs> ผ้าห่มเพิ่นก็ขาดบ่ได้กับเป็ดเลี้ยงกับพี่ชิบ
Happy. Taki hayo. Hayo.
<laughs>
ขอนอนแม่หนูอยากห้อยไฟแล้วว่าหนูอยากห้อยหลอดไฟ
มาก็ซื้อหลอด เดี๋ยวมาซื้ออันไฟอันว่องไฟสวยงามนะคะ มาตกแต่งห้องให้เพิ่นแต่ว่าแม่ลืมซื้ออันที่ห้อยไหม คะ
Good girl.
จะมาห้อยไว้ติดฝาเป็นตัวติดเนาะ แล้วก็ห้อยสายไฟติดน้ำฝา
Papa
ฝานี่เส้นหนึ่งฝานี่เส้นหนึ่ง
<laughs> Okay.
ตรงนี้ก็จะเป็น table
Papa
ทำงาน school homework
Yeah. Eins, zwei,
จ้า
boom. <laughs>
ค่ะ
จะมีแค่โน้ตบุ๊กนะคะ
เนาะเออเนาะ
มีโน้ตบุ๊กแท็บเล็ต
เราอันถ่ายเตียงนอนก่อนค่ะจ้ะก็เลยคืนนี้นอนกับแม่ก่อน
จะมีโน้ต
<laughs> มันก็บ่แม่นว่าแยกกันนอนดอกค่ะจ้าเพิ่นสิเฮ็ดเป็นของทำงานเพิ่นพร้อมอยู่ตรงนี้เนาะเพิ่นสิเฮ็ดห้องใหญ่กว่าหมู่ห้องนี้ทำงานพร้อมนอนพร้อมเวลาเพิ่นทำงานดึกเพิ่นก็สินอนนี่เลยจังซี่นะค่ะจังบ่ได้ไปกวนอีกห้องนึงจังบ่ได้ไปกวนห้องแม่ <laughs> นี่จ้านี่ห้องของมาค่ะ toilet ค่ะ นี่ค่ะใกล้เปิดไฟไฟ warm ไฟ warm ฮะหมาน้อยมาทุกห้องเลย คืนแรกของพวกเราค่ะ <laughs> ค่ะก็จะเป็นหน้าต่างนะคะนะต้องปิดไฟเห็นแสงไฟ
Oh, yeah.
อย่างนี้
ค่ะ
Yeah.
เป็นข้างนี้หน้าต่างยาวค่ะหน้าต่างลึกตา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 คืนแรกของเราค่ะโอเค Good night everybody ปิดไฟแล้วก็จะดูดาวเครื่องปรับอากาศเล็กด้วยค่ะมีทุกห้อง4ห้อง
เป็น ห้องไปห้องตัวเองก่อน ประกาศจิ๋ว
แต่ว่ามาม่าต้องเดี๋ยวต้อง
ทำไมมันไม่ส่งข้างบนอ่ะ
ซื้อปลั๊กมาเสียบค่ะมันสิของก็ดึงออกมาอีกเปลี่ยนไฟได้ด้วยฟ้าสีเขียวสีม่วงสี
ฟ้า
ค่ะนอนซะลูกได้ Good night สิกัน Good night ค่ะ
Good night.
Actually good at the bed. Not have the wood now and there.
อ่ะ
This would collapse when it's somewhere around like that. Nothing can happen.
มีดาวเห็นดาวไหมค่ะค่ะไฟหมู่บ้านจ้ะอยู่ตีนบ้าน ห้องหนูกว้างมาก โต๊ะการบ้านทำ homework ตรงนี้ นี่ กว้างมากกว้างมากพื้นที่เดินออกมาตรงนี้ดูหน้าต่าง
เอาใหม่
กว้างมากค่ะ กว้างมากปลายเตียงอยู่ตรงนี้เตียงตรงนี้ เดี๋ยวซื้อโต๊ะเครื่องแป้งมาใส่
โอเค
แป้งหัวเตียง โอเค good night FC กันลูก good night ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย good night ค่ะ
บ๊ายบายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
บ๊ายบา ย โอเคหนึ่งสอง
บายบายเตรียมตัวออก
Okay.
นอนเลย โอเค
And the light we let on here for she not too dark, you know. But later we close when sleep.
Yeah. Like that.
When she, no, when she sleep, I close this light.
Yeah. โอเค นี่ก็ห้องมาม่าค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างตรงนี้ นี่ก็จะเป็นหน้าต่างอีกด้านหนึ่ง
Are you shower already? I forget.
Shower already.
Yeah. <laughs> I forget.
ค่ะอาซีซื้อแบบตู้ไว้ถ้าวางโทรศัพท์เนาะค่ะเนาะค่ะให้ป้าป้าทำไงโต๊ะเครื่องแป้งกับอาซีอยู่มุมนี้บ่เนี่ยโต๊ะวางของแม่ก็สิอยู่นี่ ตู้เสื้อผ้าก็ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ตู้เสื้อผ้าตรงนี้เดินออกมาจากห้องน้ำ
How long we don't sleep together in the bed?
ค่ะคืนแรกของเราค่ะ Good night ค่ะ ปิดไฟดูดาวดูสิปิดไฟละ ดูดาวจะเห็นดาวไหมอ๋อเห็นค่ะ เห็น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 ไหม ทุกคนเห็นไหมคะดาวเห็นดาวค่ะหนึ่งทางนี้หน้าต่างทางนี้นั่นเห็นไฟจริงๆเขาจะมานอนเฝ้าบ้านให้ค่ะนั่นตรงนั้นเห็นดาวเห็นดาวดาวเห็นดาวเห็นดาวนะน้อยๆลิบลิลิบลิลิบลิ <laughs> Good night ค่ะ
Night ครับ
ครับในห้องนี้ห้องหนูห้องป๊าป๊าตอนนี้ป๊าป๊านอนกับมาม่าในห้องมาม่าป๊าป๊าโอเคค่ะ Good night ค่ะ